สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะผมได้แนะนำตัว Long Beach Creamer นะครับซึ่งเป็นตัวครีมเทียมของ Long Beach นะครับที่ใช้สำหรับในการทำเป็นส่วนผสมในการชงชากาแฟนะครับผมในครั้งนั้นนะฮะผมในคลิปที่แล้วผมทำเป็นชานมอัสสัมเย็นนะครับผมเป็น ใช้ผงตัว creamer ตัวนี้นะครับเป็นส่วนผสมที่ให้ความมันนะฮะแต่วันนี้นะฮะคลิปนี้ผมจะลองเอาตัว Long Beach Creamer นะครับมาชงกับเมนูกาแฟนะครับเป็นกาแฟสดนะครับปกติแล้วเนี่ยในกาแฟสดที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นผง Gracioso นะครับของ มณีคอฟฟี่ นะครับแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะลองใช้ตัวครีมของตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะให้ความมันโดยที่ไม่กลบกลิ่นกาแฟหรือเปล่านะครับผม ก็สำหรับเม็ดกาแฟที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับเป็นของ Coffee Premier นะฮะตัวนี้จะเป็นเม็ดกาแฟที่ผมผสมเรียบร้อยแล้วนะฮะระหว่างอาราบิก้า 100% แล้วก็ตัวเอสเปรสโซ่แบบคั่วเข้มนะครับรสชาติและกลิ่นกาแฟที่ได้ก็จะเป็นลักษณะของ หอมเข้มนะครับผม วันนี้จะทำในแก้วเสิร์ฟ 18 ออนซ์นะครับ ตัวนี้แก้วเสิร์ฟตัวนี้เป็นของ EPP ขนาด 18 ออนซ์แบบตูดแบบแคปซูลตัวนี้นะฮะ ปกติแก้วที่ร้านผมจะใช้ขนาด 20 ออนซ์นะฮะ เป็นตูดตัดแบบนี้นะฮะ แต่พอดีไปหาซื้อแก้วขนาด 18 ออนซ์เนี่ยมันมีแต่แบบนี้ก็เลยใช้แบบแคปซูลนะครับ แต่แก้วใช้ประจำก็คือ 20 ออนซ์นะฮะ ลองทำดูหลายๆไซส์นะครับ ในเรื่องของแก้วเสิร์ฟนะครับ จริงๆเราไม่จำเป็นเราต้องทำเฉพาะแก้ว ไซส์เดียวนะลองชิมดูหลายๆไซส์ปกติแก้วกาแฟแก้วเสิร์ฟยิ่งเล็กนะฮะรสชาติกาแฟยิ่งเข้มข้นนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการทดลองตัวครีมนะครับว่าเราถ้าเกิดเราใช้กับตัวเมนูกาแฟสดซึ่งเป็นเมนูที่ ลูกค้าค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องของกลิ่นและก็รสชาตินะครับพวกกาแฟนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว Long Beach Creamer ตัวนี้นะครับเป็นส่วนผสมเนี่ยมันจะทำรสชาติออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะทำให้รสชาติแล้วก็กลิ่นของกาแฟ drop ลงไหมนะครับแล้วก็ทำให้ความมันของเมนูนี้อยู่ในระดับไหนนะครับก็จะมาลองดูเนาะ ส่วนตัว tamper ที่ผมใช้นะครับผมใช้ตัว มาการองตัวนี้นะครับ ประคบให้ตัวหน้าผิวหน้าของ ผงกาแฟเราเรียบก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตัว tamper ธรรมดาเนี่ยกดทับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อมันจะได้ทำให้ตัวหน้าตัดของผงกาแฟเราเนี่ยไม่เอียงนะครับเวลาเรากลั่นน้ำกาแฟมันน้ำกาแฟจะได้ออกมาแบบสม่ำเสมอนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ตัวนี้ปกติเขาก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับแต่ว่าพอดีผมมี ตัวมาการองมาช่วยด้วยนะครับเพื่อให้เพิ่มความสะดวกมากขึ้น แก้วเสิร์ฟ 18 ออนซ์ ก็จะใช้น้ำเอสเปรสโซ่อยู่ที่ 80 นะครับเท่ากับแก้ว 20 ออนซ์นะครับผม นี่นะนี่ก็เป็น crema ที่ได้จาก Coffee Premier นะครับ ใช้ได้น้ำกาแฟอยู่ที่ 80 ml นะครับผม ปกติที่ผมชงเมนูลาเต้เย็นนะครับผมจะใช้ผงครีม Gracioso ของ มณีคอฟฟี่นะครับ อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับวันนี้ผมจะใช้ตัว Long Beach Creamer เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็นมข้นหวานนะครับใช้1ออนนะฮะหรือว่า30 ml เครื่องปรุงของลาเต้ก็เท่ากับเครื่องปรุงลาเต้ที่ใช้อยู่ในร้านนะครับ การชงลาเต้ที่ร้านก็จะเป็นแบบไทยสไตล์นะครับก็จะมีครีมด้วยเพราะว่าจะเน้นในเรื่องความมันแต่ว่าเราก็จะเลือกใช้ครีมที่มันไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพลูกค้าน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ นมข้นจืดนะครับ นี่ ก็จะดูว่าความมันมันอยู่ในระดับไหน สำหรับตัวผง Long Beach Creamer นะครับ แน่นอนนะครับตัว Long Beach Creamer เนี่ยเอาไปใส่สำหรับพวกชาพวกอะไรเนี่ยมันเพิ่มความมันยิ่งเพิ่มอรรถรสแน่แต่เมื่อไหร่ที่เรามาใส่กับกาแฟเนี่ยเราต้องดูนิดนึงว่าไอตัวผงครีมเนี่ยมันจะทำให้รสชาติและกลิ่นกาแฟ drop ลงไปไหมนะครับถ้ามัน drop ไปมากนะครับ ผมก็จะเลี่ยงที่จะไม่ใช้นะครับใช้เป็นนมสดแทนก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับเดิมทีผมมี Gracioso อยู่แล้วนะครับเป็นครีมเทียม Gracioso อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะลองดูตัวนี้ว่ามันจะอยู่ในระดับไหนในเรื่องความมันนะครับ แก้วเสิร์ฟผมใช้แก้วเสิร์ฟขนาด 18 ออนซ์แบบทรงตูดกระปุกลุกแบบแคปซูลแบบนี้นะครับ แล้วก็จะลาเต้ก็จะไม่มีฟองนมเนาะก็จะใช้เป็นแบบฝาเรียบตัวปากกว้างตัวนี้คือขนาดปากกว้างของมันก็คืออยู่ที่ 98 มิลลิเมตรก็จะเท่ากับแก้วไซส์ที่ผมใช้อยู่ในร้านเลยนะครับเวลาเพื่อนๆไปซื้อฝาเรียบของ EPP นะครับมันจะไม่ได้บอกว่า 98 มิลลิเมตรนะครับจะเขียนว่า 98.7 ตัวนี้นะครับใช้กับตัวแก้ว 98 มิลนะครับตอนแรกผมก็ไปเดินหาผมหาไม่เจอครับ98 มีแต่ 98.7 ก็ ไม่กล้าซื้อมาก็เลยเดินเอาลองไปทาบกับตัวแก้วดูแก้วเปล่าดูปรากฏว่าใช้ด้วยกันได้ก็เป็นไซส์ที่มันทำมาเพื่อแก้วตัวนี้นะครับ ก็นี่นะฮะ ลาเต้ ก็จะต้องเหลือพื้นที่ให้กับนมสดที่จะราดลงไปนิดนึงนะครับส่วนนมสดวันนี้ผมใช้ของ Magnolia Barista Milk นะครับอันนี้ผมไปเดินที่แมคโครมานะครับเพราะว่า จะลองดูหลายๆตัวหลายๆยี่ห้อมันเป็นนมสดพาสเจอไรส์นะครับก็คืออยู่ในประเภทเดียวกับนมเมจิพาสเจอไรส์เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะเน้นในเรื่องของการตีฟองนมด้วยทั้งฟองร้อนแล้วก็ฟองเย็นผมลองใช้ดูแล้วมันสามารถอรรถประโยชน์มากกว่าก็คือมันทำเป็นพวกเมนูนมได้ก็มันจะต่างจากตัวนมฟาลคอนนะฮะที่ใช้สำหรับในการตีฟองคือนมฟาลคอนเนี่ยก็จะใช้แทนนมพาสเจอไรส์หรือว่านมสดได้นะเพียงแต่ว่าบางทีกลิ่นมันอาจจะลูกค้าอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ตัวนมพาสเจอไรส์โดยตรงเนี่ยตัวกลิ่นมันจะไม่แรงเท่ากับนม UHT ตัวนี้นะครับทำให้เวลาเราซื้อมาใช้ในร้านเนี่ยมันใช้ได้ทั้งการ ทำเมนูนมแล้วก็ใช้ได้ทั้งการตีฟองมันสะดวกแต่ถ้าเกิดเป็นเมจิฝาสีน้ำเงินตัวนั้นก็จะดีสำหรับในการทำนมแต่พอมาทำฟองนมเนี่ยบางทีตีฟองไม่ขึ้นผมก็ลองซื้อตัวนี้มานะฮะแล้วก็เทนมสดเราลงไปเลยครับ ปิดฝาเรียบนะฮะโอเคได้แล้วฮะสำหรับเมนูลาเต้เย็นนะครับในแบบคนทำกินนะครับเดี๋ยวลองไปชิมกันนะครับว่าตัว Long Beach Creamer ตัวนี้ มันจะ drop กลิ่นแล้วก็รสชาติของกาแฟลงไหมนะครับแล้วก็ให้ความมันในระดับไหนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปชิมรสชาติกันครับผม ก็ครั้งที่แล้วผมลองกับ ชาดำอาสัมนะครับปรากฏว่ามันค่อนข้างที่จะมัน ก็คือให้ความมันนะแต่วันนี้ก็เลยเลือกใช้กับตัวเมนูลาเต้นะฮะก็ซึ่งลูกค้าก็ส่วนมากก็จะเน้นในเรื่องของความมันอยู่แล้วนะครับ มันจริงๆแต่ ตัว มันจะมันกว่าผงกราซิโอโซที่ผมใช้นะครับแต่ตัวรสชาติของกาแฟ มันก็ยังอยู่นะแต่อาจจะเป็นตัวเม็ดกาแฟด้วยนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเราใช้เม็ดกาแฟที่มีความเข้มในเรื่องของ กลิ่นแล้วก็รสชาติมากน้อยแค่ไหนส่วนตัวผมใช้ตัวของ Coffee Premier เนี่ยกลิ่นแล้วก็รสชาติมันค่อนข้างที่จะมันมีความหอมแล้วก็มีความเข้มอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ แต่พอเจอตัวครีมเข้าไปเนี่ย ที่โคนลิ้นเราสัมผัสถึงความมันได้เลยแต่ที่ตรงกลางลิ้นเราเนี่ยมันจะมีความขมของกาแฟเหลืออยู่นะครับส่วนเรื่องกลิ่นมันจะ drop ลงไปหน่อยนึงนะครับกลิ่นของกาแฟจะ drop ลงไป กว่าผงกราซิโอโซของมณีคอฟฟี่ที่ผมใช้อันนี้ผมพูดจริงๆนะผมไม่ได้มาอวยสินค้าของตัวเองนะครับ แต่ได้ในเรื่องของความมัน ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ อยากได้รสชาติกาแฟที่แบบ soft ลงเน้นในเรื่องของความมันแต่ความหวานนี่เท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าผมใช้ความหวานจากนมข้นหวานอย่างเดียวนะครับแค่1ออนเองเท่ากับส่วนผสมที่ผมใช้ในร้านนะครับ ความมันสัมผัสที่โคนลิ้นได้เลยครับแต่ว่าจะไป drop รสชาติแล้วก็กลิ่นของกาแฟลงกว่าผงกราซิโอโซนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปลอง test ดูก็ได้นะครับอาจจะซื้อไปก็ได้ผมก็ ทาง Long Beach เขาส่งมาให้ผมก็เลยเอามารีวิวแนะนำคือขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ใช้เหมือนผมก็ได้ผมใช้2ช้อนโต๊ะในเมนูลาเต้นะครับเพื่อนๆอาจจะไปใช้อัตราส่วนอื่นอย่างก็ได้อันนี้ผมทำไว้เป็นแนวทางนะครับถ้ามัน drop มากไปก็อาจจะเป็นลดเหลือแค่1ช้อนโต๊ะก็ได้แต่อันนี้ผมลองเปรียบเทียบดูว่าผมใช้อัตราส่วนเดียวกับผงกราซิโอโซที่ผมใช้อยู่นะครับ โดยรวมแล้วกาแฟอร่อยเหมาะสำหรับคนที่ชอบรสมันนะครับมันกว่ากราซิโอโซแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะฮะสำหรับตัวผง Long Beach Creamer นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง item หรือว่า1 product ของทาง Long Beach นะครับผมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะปัจจุบันนี้ก็ จะหาพวก product วัตถุดิบแนวๆนี้นะครับเพื่อสุขภาพเป็นทางเลือกแล้วเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับก็อาจจะเน้นสายสุขภาพนิดนึงนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินกดที่ปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากคนทำกินนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ